สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมแมงกะมูนกันอีกเช่นเคยนะครับนะ มาเล่นต่อเลยวันนี้ผมจะจบรอบโลกหนึ่ง ตอนนี้ฮอลลีวูดละ มา ปล่อยนี่ไปก่อนเลย ถ้าเงินมาผมก็เอาตัวนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีเสียงลมเนี่ยผมขออภัยนิดหน่อยนะ มันร้อนผมเปิดพัดลม จังหวะนี้ โหเรียบร้อยปิวหมดแล้ว ใช่ตามที่ มีคนบอกผมคลิปที่แล้วนะ เดี๋ยวผมไปปรับ เรียงเงินราคาจากน้อยไปมาก ตามสูตรเขา อันนี้ง่ายฮะ ปล่อยมาแต่ตัวง่ายๆ ผมไม่รู้นะดวงจันทร์เนี่ยมีอะไร เรียบร้อยคือผมมาเห็นมาแล้วแหละว่า นะได้มาคือดวงจันทร์ โอ้ภารกิจ เนี่ยถึงด่านที่ 4-5 แล้ว อาจจะทับ ซึ่งผมว่าตัวนี้ออกไปเลยดีกว่า ตอนเข้าเกมมาเขาให้ผมสุ่มผมก็สุ่มมาได้ตัวนี้ใช่ แล้วก็เอาตัวนี้ออกด้วย เอาเนิร์ดมาแทน เนิร์ดตีไก่มา เรียงราคาก็ มาอยู่นี่อันนี้ ไปอยู่ นี่ อันนี้ก็ต้องอยู่นี่อันนี้ก็อยู่นี่โอเค แบบนี้น่าจะโอเค 阿拉斯ก้า ต่อเลย โหตอนนี้มันเริ่มกินพลังงานไปเยอะแล้ว ดูแล้วรู้สึกชินขึ้น แล้วทำไม กระรอกเต็มเลยโอ้โห แต่ไม่เป็นไรมันตีเบาเบามากเบาหวิว นี่นะ เว้ยลืมไปมันตีทีละตัว เปิดตัวนี้ไปก่อนเลย ผมเปิดได้ตอนเข้าเกม โอ้โห บางทีก็เยอะไปนะ เฮ้ย ตัวนี้มันตี มันยิงมากกว่ายิงติดนี่ด้วยเหรอ เป็นคลื่น วิ่งหนี <coughs> ใช่ คลิปที่แล้วคือ มันตัดจบไปใช่ไหม แล้วคือผมไม่รู้ ผมก็เล่นต่อไป มารู้ตัวอีกทีนึงก็ ตอน ที่ผม กำลังจะปิดคลิป อุ้ยมีอันนี้ด้วย ผีเสื้อ เนี่ยมันตีเป็นคลื่นยิงด้วย พวกนี้มันไม่เป็นไรต่อคลื่นหรือเปล่า เห็นมัน ไม่เป็นไรเลย รู้สึกเหมือนไม่โดนด้วยซ้ำ อุ้ย โอ้โห มีสองตัวเลยเหรอ เร็ว ตีกลับไปก่อน เงินเงินเงินเร็ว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  เฮ้ย ตัวนี้ได้ค่าพลังอะไรมา เอาตายเลย ผมเสกเอาลูซิเฟอร์ เอ้ย อันนี้รอลูซิเฟอร์ดีกว่า โอ้ยแทงอย่า เฮ้ยไททันอย่าบุกไปคนเดียว ผีเสื้อ ฆ่าผีเสื้อก่อน ผีเสื้อคือปัญหาตัวนี้ มันตัวทำ damage เลยอะโอ้ย ไหวไหม ไม่ไหวแล้ว มันเดินมาเรื่อยๆเลย จบแล้ว ตีกลับไปกัน เอาเรียบร้อย ลูซิเฟอร์ออกมาฆ่ามันอย่าโดนตีนะ ตายเลย ลูซิเฟอร์ผมมันเก่ง ใครจะไปสู้ เอ๊ะสปายเอาเลย อ้าว เจ๊แกทุบอะไร ไม่ถูกใจลูกน้องเราหรือเปล่า ไม่ถูกใจแมวแท้งเปล่า นั่นแหละ ฟาดเข้าไปเต็มแรง ลูซิเฟอร์จัดการ สะใจมากเลย ไม่ต้องเดินมาไปอยู่หลังบ้าน เรียบร้อย เคลียร์อลาสก้า โอ้ กล่อง ที่ฮาวาย อ่ะ ผมว่า คลิปหน้าดีกว่า คลิปหน้าจบ เพราะว่ามันใกล้ละ เวลาใกล้หมดละ ฮาวายมีภูเขาไฟด้วยเหรอ อันนี้ผมไม่รู้ ภูเขาไฟมีประตูด้วย ประตูอะไร ประตูสู่อีสาน ทำไมรู้สึกว่ามันปล่อยตัวน้อยจัง เพราะว่าแล้วทำไมฮิปฮอปมันโผล่มาหลายตัวได้ อันนี้ผมก็สงสัย เสกมาตัวเดียวแต่ทำไมหมุนตัวมาสาม นี่เห็นไหมเห็นไหม ครับ เอาแฮกมาด้วยดีกว่า <coughs> โอ้ย ปล่อยมาเลย นี่ไงแฮกครับ ทำไมตัวน้อยจัง ราคาตั้งแพง แต่บางทีเราอย่าไปดูถูกที่ เราอย่าไปดูที่ชุด หาไม่ทัน แบบธรรมดา ข้ามการต่อสู้โดยใช้ CP แมว โอ้โอเค ฮาวายเคลียร์ได้ XP นะดวงจันทร์ละ ผมว่า คลิปนี้มาเลยดีกว่ามา อันนี้ แล้วก็นี่ไหมไม่ต้องใช้มั้งฮะ อ๋อข้ามการต่อสู้เมื่อกี้เขาบอก ผมอันนี้ตัวเร่งความเร็วสามารถเร่งโอเคแล้วก็อันนี้แมวเศรษฐี โอเคมา เลยมา โหแมวหัว ตัวอะไรนะ ก็หัว เนาะ จำทำไม เพราะว่าผมเสกไม่ยั้งเลยดีกว่า เจ้าแมวหน้าขน โอ้ย อะไรของมัน กัดทีนึงฟันหักไหมน่ะ อุ้ยปิวเลย นี่แน่โดน โหเร็วมาก ปิดก่อนไหมโอเคปิดได้ มามันช้า มันรู้สึกช้า วิปิวโอ้ย แฮก โอ้โน ทำอะไร เจอไททัน ลูซิเฟอร์มา อย่าให้เพนกวินตัวเดียวมันมาขวางความเจริญอุ้ยไม่อย่าตีลูซิเฟอร์ อุ้ย พายมา ฟาดมัน แทงเอาไว้เจ้าแมวไททัน โอ้ยลูซิเฟอร์ อุ้ยปิวแล้วรอบนึง ที่เป็นหัวนี่หมายถึงหัวหน้าอะไรอย่างงี้ไหม เสกหมดเสกหมด อย่าไปกดหยุด เฮ้ยอย่าไปหยุดกด ลูซิเฟอร์2ตัวแล้วดี เสกลงมาเอาเฮ้ยหัวหายไปแล้วเย้ โอ้โห จบเลยพวกแกโอ้โหบ้านราคาไอ้เลือดเท่าไหร่เนี่ย เลือดเยอะเกิน เย้ ตำราการ คืออะไร เรียบร้อย จบเกม พลังการต่อสู้ทั้งหมดนั้น โลกก็ถูกแมว หลังการ ต่อสู้ทั้งหมดนั้น โลกก็ถูกแมว ศึกครอบครอง รัฐบาลแห่งแมว โดยแมว เพื่อแมว คือโลกใหม่ หรือนั่นคือสิ่งที่ฉันคิด สุดท้ายแล้ว ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงๆ แต่ถ้าจะ ให้พูดว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ทุกวันนี้ ฉันเห็นแมวเพิ่มขึ้นเยอะมาก แค่นั้นแหละที่เปลี่ยน อ้อ อีกอย่าง มีแมวตัวหนึ่ง เข้ามาที่ออฟฟิศฉัน มาสัมภาษณ์งานน่ะ แต่เขาเข้ามาไม่ได้ แล้วน่าจะยุ่งมากๆตอนนั้น แต่แมว ก็คือแมวอ่ะนะ ฉันก็ยังรู้สึกโชคดี อยู่ดีถ้าได้เห็นแมวสักตัว ในออฟฟิศหรือที่โรงเรียน เธอไม่รู้สึกเหมือนกันเหรอ เอาเถอะน่า ยินดีด้วยนะ พวกแมวศึก ขอบคุณแมวศึก แมวศึกตลอดไป นะครับ ก็เป็นเรื่องของแมวสัมภาษณ์งาน <laughs> อะไรเนี่ย The end. Thank you for playing. เรียบร้อยจบเกมแล้วเหรอ เอาแล้วโลก2โลก3ที่เขาว่ากันหายไปไหนหมดอะ เอา จบแล้วเหรอ นี่คือทั้งหมดแล้วเหรอ เงา จบแล้ว บทใหม่เรียบร้อยมีบทใหม่ในหมายของจักรวรรดิแมว ที่หน้าจอแรก เรื่องราวแห่งตำนานแมวการผจญภัยกระบวนทัพ คอมโบ ลงฝึก โบนัส บริษัท โบนัส การสำรวจ เรียบร้อย โอ้โหขอไปดูก่อน นี่ไง โอ้ มีซอมบี้ระบาดด้วย มูนเคลียร์ได้นี่มานี่ อุ้ยได้3ใบเลย แล้วก็มีนี่โอ้โหได้มาละ ตัวแพลตินัม คลิปนี้อาจจะยาวที่สุดในช่องเลย มาเลยมา เราลองเปิดดูเลยมา น้องผู้ชมคิดว่าแพ็คไหนดี ใบละ2แล้วกัน เอ้ยแพ็คละ2ใบ ซ้ำก็เปลี่ยนเป็น XP ไปเลย จะได้เอาไปอัพตัวดีๆ ขอเจ้าแมวไอ จูราสสิกอะ ต่อไปแพ็คนี้อัลต้าโซ ขอแมวจูราสสิกตัวเดียวเลย เนิร์ด จูราสสิกอะจูราสสิกจูราสสิกพาร์ค เฮ้ยเอ้ย โอ้โปโก เจต่อไป ถึงเวลา มันคืออะไรอะ Uber Only Platinum อ๋อ ไม่ใช่เพราะแมว Uber โอ้ เออจริงด้วย นี่แพ็คอะไร ตาฟ้าหมดเลย เดี๋ยวแพ็คตาฟ้าเหรอ แล้วก็แพ็คพวกนี้ โหแพ็คนี้อะไรเนี่ย น่ากลัวมันแมวตรงไหนเนี่ย เนโกลูกะ เนโกลูกา ไดนาไมต์ เทพสงครามวชระ อ่ะเอาเลยมา เอาแล้วอุ้ยสีทองด้วย อะไรอะ แพ็กเป็ดน่ะ โทเกลูกะ โทเกลูกา มาเลยมา อูเบอร์ตัวที่3ของผม มาแล้ว เออเหอะ แพ็คนี้ซะด้วยแพ็คที่ผมเล็งไว้ตอนแรก เย้ โอเคผมว่าสำหรับคลิปนี้ก็ สมควรเก็บเวลาแล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย